ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Ato Car ช่องที่พาคุณไปพบกับรถยนต์สุดพิเศษ รถหายากและยานยนต์ที่น่าทึ่งจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถแต่งหรือแม้แต่ยานเกราะสำหรับทหารถ้าคุณชอบเครื่องจักรทรงพลังและเรื่องราวเบื้องหลังของรถที่ไม่เหมือนใคร คุณมาถูกที่แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปดูรถที่ไม่ธรรมดาและน่าจับตามองที่สุดคันหนึ่ง นั่นคือ T98 หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Thailand Tank 2026 อย่าเข้าใจผิดนะครับ นี่ไม่ใช่รถถังสำหรับสงครามจริงๆ แต่เป็นรถ SUV หุ้มเกราะสุดหรูที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบทหารกับความหรูหราระดับไฮคลาสได้อย่างลงตัว T98 มีต้นกำเนิดมาจากประเทศรัสเซียในชื่อ Dart Combat T98 ซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกด้วยดีไซน์ที่ดุดัน ตัวถังหุ้มเกราะและภายในที่หรูหราจนเกินคาดและในปี 2026 รถคันนี้กำลังกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่พัฒนาใหม่สำหรับตลาดในประเทศไทย พร้อมฟีเจอร์ที่อัปเกรดขึ้นทั้งภายนอกและภายใน แค่เห็นครั้งแรกก็บอกได้เลยว่า T98 ไม่เหมือนรถทั่วไปมันมีรูปลักษณ์ที่ดุดันใหญ่โตและเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์แอคชั่นยุคหลังโลกแตก บางคนถึงกับบอกว่าดูเหมือนรถของผู้นำเผด็จการหรือมหาเศรษฐีที่เตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน และจริงๆแล้วนั่นแหละคือกลุ่มเป้าหมายหลักของรถคันนี้ เวอร์ชั่นปี 2026 ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยมาพร้อมกับเกราะที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สมรรถนะออฟโรดที่ดีกว่าเดิมและภายในที่หรูหรายิ่งกว่าที่เคย ตัวรถใช้โครงแชสซีแบบทหารที่ถูกเสริมความแข็งแกร่งด้วยวัสดุคอมโพสิต สามารถต้านทานกระสุนปืนระดับสูงและแรงระเบิดขนาดเล็กได้ ขุมพลังของ Thailand Tank T98 2026 ก็น่าประทับใจไม่แพ้กันมีข่าวลือว่ามาพร้อมเครื่องยนต์ V8 หรือ V10 แล้วแต่การสั่งผลิตบางรุ่นมีเทอร์โบชาร์จให้แรงม้ากว่า 400 ตัวแม้ตัวรถจะหนักมากแต่ก็ยังสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 10 วินาทีซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถระดับนี้ และจุดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นภายในของตัวรถ เพราะถึงภายนอกจะดูดุดันแบบรถถัง แต่ข้างในกลับให้ความรู้สึกเหมือนห้องโดยสารของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว เบาะหนังแท้ตกแต่งด้วยไม้จริงมีทองคำประดับในบางจุดพร้อมด้วยระบบความบันเทิงล้ำสมัย และคุณยังสามารถนั่งจิบแชมเปญในห้องโดยสารหลัง พร้อมความมั่นใจว่ารถสามารถทนกระสุนปืนได้ นี่แหละคือจุดขายที่ไม่มีใครเหมือน รุ่นที่ผลิตในไทยยังมีการปรับแต่งให้เข้ากับรสนิยมท้องถิ่น เช่นการตกแต่งภายในที่มีลวดลายไทยหรือสัญลักษณ์พุทธที่ช่วยเสริมสิริมงคล ทั้งในแง่ของความเชื่อและความปลอดภัย รถรุ่นนี้ไม่ได้ผลิตจำนวนมากเรียกได้ว่าเป็นของสะสมสุดหรูที่มีเพียงไม่กี่คันในประเทศ และแม้จะถูกกฎหมายในการขับขี่บนถนน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเห็นมันติดไฟแดงในกรุงเทพมหานครได้ง่ายๆส่วนใหญ่เจ้าของมักจะใช้ในขบวนรถส่วนตัว หรือโชว์เป็นสมบัติมีค่ามากกว่าใช้เป็นรถประจำวัน เรื่องราคาก็ไม่ธรรมดาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 12-20 ล้านบาทแล้วแต่สเปคและออปชั่นที่เลือกซึ่งถือว่าแพงมากแต่ถ้าคิดว่าคุณกำลังซื้อทั้งความปลอดภัย ความหรูหราและความแรในคันเดียวมันก็อาจจะคุ้มค่าสำหรับใครหลายคน แล้วใครกันล่ะที่ต้องการรถแบบนี้ในเมืองไทย คำตอบคือบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องของความจำเป็น แต่เป็นเรื่องของภาพลักษณ์สำหรับนักธุรกิจระดับสูงดาราหรือบุคคลสำคัญรถแบบนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจฐานะและรสนิยม บางคนอาจบอกว่ารถแบบนี้เกินความจำเป็นหรือใช้งานจริงลำบาก แต่จริงๆแล้วนี่แหละคือเสน่ห์ของมันมันไม่ใช่รถธรรมดาแต่มันคือการท้าทายขอบเขตขององค์การออกแบบรถยนต์สำหรับพลเรือน ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนทั้งในเรื่องเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความหรูหรา สรุปแล้ว T98 Thailand Tank 2026 คือยานยนต์ที่แปลกและทรงพลังที่สุดคันหนึ่งในโลก ด้วย DNA ของรถทหารภายในระดับ VIP และดีไซน์ที่โดดเด่นมันเป็นรถที่คุณควรได้รู้จักแม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของก็ตาม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Thailand Tank T98 2026 คุณกล้านั่งรถคันนี้ไหมหรือว่ามันเกินไป แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ขอบคุณที่รับชม Ato Car แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอให้คุณขับรถอย่างปลอดภัยและใช้ชีวิตอย่างเต็มพลัง